สระน้ำส่วนตัวหน้าบ้านพี่น้อง คลอง คลองคลอง สบายดีพี่น้อง รถโรงเรียน มาอัปเดตพี่น้องสวนบวบ กับคา ข้างเรียบร้อยแล้วครับเฮ็ดข้าง เฮ็ดฝั่งเดียว ปลูกแซมคาได้พี่น้องนี่บวบกำลังขึ้นครับ มาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่ ลูกหญ้าข้าวโพดกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ กำลังเสร็จข้าง เขากำลังเป็นห่วง บินละเป็ด ม่วงพี่น้องเอ้ยดก มาหมกม่วงเด้อ ม่วงใหญ่ม่วง อกล่องม่วงสามรสพี่น้อง มือ2,000 มือ2,000
207มันล่ะ
270
270กับ05ถือบ่ นี่บ่ถือบ่อ้วน
โซเลเลขเลย
ฮะ อ้วน นี่บ่ถือบ่
มากงงิว หญ้าหกหลายพี่น้องเอ้ย งอเงี้ยวงอเงี้ยวก็มี น่ะเกี่ยวยาว ก็ตั้งแต่แก่ติซึ่ง ข้าวโพดให้จักมือประมาณจักมือ
บุละวันจันทร์พุ่นละ เพื่อมันปกป้องเพื่อน
คนที่สั่งหลายอยู่เด้ <laughs> ใจเย็นๆเด้อผู้ใดสั่งข้าวโพด แก่บ่ทัน เนาะ อีกจักหน่อย 2-3 มื้อพุ่นน่ะ ฟังหนึ่ง หญ้าหกหลาย โซเลกันซื้อเลขบ่ถือพี่น้องเอ้ย ลอตเตอรี่ก็บ่ใกล้ โอ้หน่อย ไปลวก ฝั่งนี้ลำว่ายแล้วหญ้าขึ้น ซึ่งมีแก่ที่แม่นะ
พอแล้วไม่จะกินแล้ว นี่ขึ้น
นี่ไปทะลุ งิ้วงิ้ว แดด4 โมงแรงฮ้อน
ต้องถอนหลักอยู่แล้ว ถอนหลักวางไว้ด้วย
บรอกโคลีเถาพี่น้อง
ก็บ่มีหลอกหรอก สายย่ามเออ้
เถาเบิดแล ว
ม่วงใหญ่แค่
ข้าวโพดหน่อย
ฟองมากเลย
ยัง อัปเดตพี่น้องอัปเดตตรงนี้ซื้อ ที่ถมไหมที่ <laughs> สูงเติบอยู่ด้วย ม่วง ม่วงมะม่วง น้ำยางพี่น้อง ยามมีแล้วบ่อยากยามบ่มีผัดอยาก
เออ บ่อยาก
โซเล่ไม่ถูกหวย เนาะ ต้นเดียวสองสายพันธุ์ ฟ้าลั่นบ่ได้หยัง มองใหญ่ฟ้าลั่น มันฟ้าลั่นมั้งพี่น้องว่างี้สิ อันนี้ฟ้าลั่น ดกอยู่ จุดเซ่กัน นะฮะ นี่ยาง ถัดไปก็เป็นข้าวโพดเด้อพี่น้อง ปลูกเป็นแถวเลยครับ4 โมงแรงก็ยังฮ้อนอยู่พี่น้อง นี่มองใหญ่ฮะมองแก้วฮะ ร้อนร้อนร้อน มื้อแรงจะได้เมนูกุ้ง กินกุ้ง ข้าวก็เป็นห่วง เบิ่งเด็กๆเฮ็ดหยัง อัปเดตไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้องเมื่อยก็เศร้า ผมบ่ไหวแดดร้อน เอาอีกแล้ว น้ำใส่แดดอีกแล้ว น้ำบ่ลึกหรอกพี่น้องนี่ยัง แอวเล็กหน่อย
ไปยังพี่หอม
สาน้ำส้นตัวหน้าบ้านพี่น้อง คลอง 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 อะไรเก็บไปดองอยู่พี่น้องไปดก ดกก็ไม่มีคนกินก็เริ่มล้นย่อม อัปเดตสวนพี่น้อง อะไรอันนี้มาลวกมาแรง ผักบุ้งอันนี้กันจองแม่เก็บแล้ว เตรียมไปส่งมาแรงครับ หลายถุงอยู่ ไปซื้อกุ้งมาแกะไว้ รอพอป่ะ วางตรงนี้ก่อนโอ้ ห่อนหลายห่อนแห้ง เอาคลิปนี้ อัปเดตสวนพี่น้องเดี๋ยวมาแลกมากินข้าวกินน้ำกัน ห่อนหลาย คลิปนี้เป็นคลิปสั่นไปก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาแลกเขาจะมาเบิ่ง ไปข้าวเนื้อกิน ไว้สมิกันนะครับสวัสดีครับผม ติดตามต่อในคลิปต่อไปครับ